อ่าเริ่มมีการลั่นครับมันเรียบเรียบ ตูมก็ให้แล้ว โอ้โหทีนี้ลุยไม่ยั้งเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห เอา จะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้ โอ้โหปั้นเบลอเลย ใจเย็นใจเย็น <laughs> ไม่รู้จะไปยังไงครับนี่ อ๋อได้ดูความแรงของเจ้าสุดหล่อแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ลั่นเท่าไหร่สงสัยจะอัดอั้น อ้าวดูดิเกิดอะไรขึ้น อ๋อมีต้นไม้แทงเข้ามานะครับ กิ่งกระถิน อ้าวลั่นต่อครับ โอ้โหลาบนะครับตอนนี้ เจอลูกลั่นเข้าไป เอามาใหม่ครับ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
มัน
แม่แค่ลั่นหน่อยเดียวนะครับ เศษผงเต็มแผงกันรังผึ้งนะครับหม้อน้ำเต็มเลย ระหว่างที่ดันรอจานโบ้ไปป่ายางนะครับเดี๋ยวก็เราจะต่อให้อีกคลิปหนึ่งนะ เพราะมันโอ้โหเป็นวันนะครับ ก็เห็นอะไรกว้างขึ้นดีกว่าเก่านิดนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ค่อยรออาจารย์โบ้ครับผมจะต่อให้อีกสักคลิปหนึ่ง มันๆอย่างนี้ ก็ไว้เพียงนี้นะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามก็รับชมกันสวัสดีครับ